ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม
KaBuTo
และตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วง วิเคราะห์สรุปดุเดือดก็จะมาทำการวิเคราะห์สรุปมังงะกันอย่างดุเดือดนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์สรุปมังงะเรื่อง Black Clover ตอนที่ 253 กันเนาะและถ้าหากใครกำลังมองหาตัวช่วยในการเลิกบุหรี่ ซึ่งสินค้าชนิดนี้ปลอดภัยต่อสุขภาพ และไม่มีกลิ่นติดตัวแน่นอน ซึ่งท่านสามารถเปลี่ยนสู่สิ่งที่ดีกว่าได้แล้ววันนี้ โดยคลิกไปที่ลิงก์ใต้คลิป หรือคลิกไปที่ siamks.com ก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นอะไรที่โคตรเดือด คือเดือดแบบอากาศประเทศไทยว่าเดือดแล้ว ในมังงะนี่เดือดยิ่งกว่า เพราะบวกกันยับให้ตายกันไปข้างหนึ่งกันเลยทีเดียว ความเดิมจากตอนที่แล้ว การปะทะร่างกายณฐานบัญชาการของอาณาจักรฮาร์ดได้ถูกแบ่งย่อยออกมาเป็น2 fight ดังนี้ fight ที่ 1 จะเป็นการปะทะร่างกายเพื่อล้างแค้นของโนเอลกับโลโลเปชิก้าราชินีแห่งอาณาจักรฮาร์ดที่มาเผชิญหน้ากับ vanica หนึ่งในผู้นำของพวกดาร์คไทแอดและ fight ที่ 2 จะเป็นมิโมซาที่มาปะทะร่างกายกับผู้ใช้เวทลิ้นที่โคตรโรคจิต การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดเลือดพล่านแต่ด้วยความที่โลโลเปชิก้าเตรียมการสิ่งต่างๆ มาเพื่อจัดการ vanica โดยเฉพาะ จึงทำให้ vanica เสียท่าโดนขังอยู่ในโดมน้ำของโลโลเปชิก้าแถมพลังของ vanica ยังถูกลดลงไปครึ่งนึงอีกต่างหากและที่ทีเด็ดของในตอนนั้นเลยก็คือโนเอลได้กลายเป็นโนเอลร่างนางเงือกเพราะได้รับ buff พลังมาจากโดมน้ำของโลโลเปชิก้าจึงทำให้สามารถพุ่งเข้าไปแทง vanica จนเลือดสาดมาได้จนเป็นผลสำเร็จพอมาในตอนที่ 253 หลังจากที่ vanica โดนโนเอลแทงเข้าไปแบบเต็มๆแทนที่ vanica จะเจ็บกลับทำหน้ายิ้มชอบใจแล้วก็พูดว่าด้วยความที่มีคนอย่างเธอสามารถประสานงาน tag team กับโลโลเปชิก้าจวงได้ดีแบบนี้เนี่ยนี่มันคงจะทำให้ฉันมีความสนุกเพิ่มได้มากขึ้นเลยนะ ไม่สิมันน่าจะทำให้ตายเร็วมากขึ้นมากกว่า พลังปีศาจ 50% ด้วยความที่ vanica ได้ใช้พลังปีศาจมามากแบบนี้ทำให้ vanica สามารถสวนกลับการโจมตีของโนเอลมาได้แบบชิวๆนะคือ easy มวกๆจากตอนแรกที่ vanica เสียเปรียบอยู่ตอนนี้ vanica กลับมาได้เปรียบอย่างมาก ทางด้านโนเอลหลังจากที่ได้ร่างนางเงือกมาก็เหมือนจะเก่งได้แค่ตอนเดียวเท่านั้น แบบในตอนนี้นี่หนีลูกเดียวเลยเพราะถ้าเกิดโดนท่ากรงเล็บของ vanica ฟาดเข้าไปแบบเต็มๆสักครั้งหนึ่งนี่น่าจะไส้ไหลส่วนโลโลปิชิก้าก็กำลังอึ้งในพลังของ vanica อยู่นะ โดยที่โลโลปิชิก้านั้นน่ะคิดว่านี่ขนาดเวทมนต์ของฉันได้ทำให้การใช้งานเวทมนต์โลหิตของเธอมันใช้งานได้ยากขึ้นและลดพลังไปตั้งครึ่งหนึ่งแล้วนะเนี่ยเธอยังมีพลังกับความแข็งแกร่งมากมายตั้งขนาดนี้ ซึ่งในขณะนั้น vanica นี่อย่างมันครับและเอากรงเล็บไปฟาดโนเอลแบบทียิบและ vanica ก็ได้พูดว่าดีมากไฟในตัวของฉันลุกโชนขึ้นมาทั้งหมดแล้ว พลังปีศาจ 51% จากนั้น vanica ก็ได้เอากรงเล็บฟาดใส่โนเอลไปอีกทีนึงแต่โนเอลก็สามารถจุกหลบมาได้ ถึงโนเอลจะหลบมาได้ก็จริง แต่โนเอลก็ได้คิดในใจคนเดียวว่าแค่เพิ่มขึ้นมามากกว่าเดิม 1% ทำให้พลังของเธอเพิ่มมามากขึ้นมากมายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยและโนเอลก็ได้ถาม vanica ไปว่า ดังนั้นสิ่งที่เธอสนใจมันก็คือการเติมเต็มความพอใจของตัวเธอเองอย่างนั้นสินะ vanica ก็หัวเราะออกมา แล้วก็ได้ใช้พลังปีศาจเพิ่มขึ้นเป็น 52% ทางด้านโนเอลก็คิดสงสัยซะเหลือเกินนะครับจึงได้ถาม vanica ไปอีกว่า เป็นเพราะอะไรเธอถึงต้องฆ่าแม่ของฉันอาเชียซิว่าแห่งอาณาจักรโคเวอร์ด้วยล่ะ vanica ก็ได้เพิ่มพลังปีศาจมาเป็น 13% พร้อมกับฟาดกรงเล็บไปใส่โนเอลไปอีกทีนึงแล้วก็ได้ตอบโนเอลไปว่านั่นมันใครอย่างนั้นเหรอฉันไม่เห็นจำได้เลยถ้าเกิดแม่ของเธอเป็นคนกากๆที่ถูกฉันฆ่าไปแล้วล่ะก็ฉันก็ไม่ได้สนใจพวกคนกากๆพวกนั้นหรอกนะตอนนี้น่ะพวกเรามาสนุกไปด้วยกันดีกว่านะจ๊ะจากนั้นภาพก็ตัดไปที่การต่อสู้ของมิโมซาที่กำลังปะทะร่างกายกับผู้ใช้เวทลิ้นซึ่งผู้ใช้เวทลิ้นเนี่ยมันได้พูดกับมิโมซาว่าโอ้แม่สาวน้อยแม่หนูน่ะยอมแพ้กับฉันซะเถอะแล้วก็ปล่อยให้ฉันเลียทุกส่วนของร่างกายเธอหน่อยนะ ด้วยเวทมนต์ของท่าน vanica ทำให้ฉันไม่มีทางตายเธอก็คงจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมดังนั้นได้โปรดให้ฉันเลียหน่อยเถอะนะ ส่วนมิโมซาถึงจะเผชิญหน้ากับคนโรคจิตแบบนี้เธอก็ยังจิตแข็งแกร่งพอจึงได้บอกกับผู้ใช้เวทลิ้นไปว่าพวกเราน่ะฝึกฝนกันมาแล้วดังนั้นพวกเราจะไม่มีทางแพ้กับคนอย่างพวกแกแน่ไอคนโรคจิตขึ้นอืดจากนั้นก็ดูเหมือนว่าทั้งมิโมซาและก็โนเอลจะนึกย้อนไปในตอนที่โลโลเปชิก้ากำลัง train งานให้เหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยนะครับซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ดึงดราม่าชนน้ำตาไหลเลยนะและในขณะนั้นโลโลเปชิก้าก็ได้เปิดประเด็นดราม่าด้วยคำว่าเวทมนต์ของฉันและ grimoire ของฉันที่ฉันถือมันอยู่ในขณะนี้ทั้งหมดมันเป็นของที่ถูกสั่งสมและถูกส่งต่อมาจากราชินีองค์ก่อนทางด้านอูดิเน่ผู้นำของโลโลปิชิก้าเห็นท่าทีว่าโลโลปิชิก้ากำลังจะก่อดราม่าจึงได้พูดว่ามันก็เป็นพลังของตัวเธอเองที่ยอดเยี่ยมมาตั้งแต่แรกแล้วล่ะนะและนอกจากนี้มันก็ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะมาสืบทอดสิ่งเหล่านี้ได้นะโลโลปิชิก้าพอได้ยินที่อูดิเน่พูดออกมาแบบนี้โลโลปิชิก้าก็ได้พูดว่าใครคนนั้นจะเป็นคนที่น่าเบื่อดูเดือดด่าเงอะงะและซุ่มซ่ามแบบฉันก็ได้จริงๆอย่างนั้นเหรอคนที่จะเป็นผู้คุมกฎของอาณาจักรฮาร์ดแห่งนี้และฉันก็มักจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้เสมอมาก่อนหน้านี้เมื่อตอนที่ฉันได้ทำการปะทะร่างกายกับ vanica และก็เมจิคิวล่าฉันหวาดกลัวอย่างมากและสุดท้ายฉันก็โดนพวกเธอแปะคำสาปใส่ฉันล้มเหลวในความเป็นองค์ราชินีแต่เมื่อฉันได้พบกับพวกเธอทุกคนมันทำให้ฉันลืมเรื่องตำแหน่งที่ฉันเป็นผู้ปกครองของอาณาจักรฮาร์ดมันคงจะเป็นเรื่องง่ายอย่างน่าประหลาดที่ฉันจะพูดความรู้สึกของฉันออกไปฉันรู้สึกแปลกจังเลยว่าทำไมทั้งที่ฉันคิดว่าการพูดสิ่งเหล่านี้ออกมามันเหมือนจะทำให้ฉันมีความล้มเหลวเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมแต่ฉันก็กลัวมากเลยละฉันยังไม่อยากตายซึ่งการเป็นองค์ราชินีมันทำให้ฉันต้องพยายามคิดถึงเรื่องของอาณาจักรอย่างมากเลยทีเดียวฉันเสียใจทั้งที่องค์ราชินีไม่ควรจะมาร้องไห้ในที่สาธารณะแบบนี้เลยแท้ๆแม่พอโนเอลได้เห็นโลโลปิชิก้าร้องไห้ออกมาแบบนี้โนเอลก็ได้พูดว่าเธอพูดอะไรของเธอน่ะมันแน่นอนอยู่แล้วว่าเธอสามารถร้องไห้ออกมาได้ปลดปล่อยมันออกมาให้หมดไม่ว่าน้ำตาจะไหลออกไปสักกี่ลิตรก็ตามตราบใดที่เธอยังอยู่ต่อหน้าเพื่อนของเธอนะโลโลปิชิก้าพอนึกกันเสร็จอะไรเสร็จภาพก็ตัดมาที่มิโมซาและมิโมซาก็ได้พูดว่าพวกเราจะต้องชนะให้ได้อย่างแน่นอนนั่นก็เพื่อเพื่อนแท้ของพวกเราจากนั้นภาพก็ตัดไปที่ vanica ซึ่งในขณะนี้บอกได้เลยว่าโนเอลโดนไล่บทขยี้โดนไล่บี้จนไม่รู้ว่าจะหนีไปทางไหนแล้วแถม vanica ก็ยังได้เพิ่มพลังปีศาจของตัวเองให้เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้พลังปีศาจถูกเพิ่มไปถึง 17%แต่ก็ด้วยความที่โนเอลยังสามารถจุกหลบไปมาได้แบบหวุดหวิดตลอด จึงสามารถรอดพ้นมาจากการโจมตีของ vanica มาได้ คือเรียกได้ว่าเอวดีมากเลยแหละครับสำหรับโนเอลอะนะนึกว่าเอลระดับ 5G เขาหลบเก่งเกินและถึงแม้จะหลบเก่งก็จริง ก็ยังได้รับความเสียหายไปบ้างอะไรบ้างอยู่ดี ก็แบบว่าถึงจะไม่ได้โดนการโจมตีของ vanica เข้าไปจนอาการสาหัสหรือถึงตาย แต่การโจมตีของ vanica ในทุกๆ ครั้งก็ทำให้โนเอลได้รับบาดเจ็บเข้าไปเล็กน้อยถึงปานกลาง ทางด้าน vanica ก็ชักเริ่มรู้สึกลำใหญ่ที่โนเอลสามารถหลบได้ตลอดและก็ไม่ตายสักที vanica จึงได้พูดว่า นั่นมันดีมาก ฉันจะไปแล้วล่ะนะ โอเคไหม ฉันกำลังจะไปแล้วนะ ไปจริง ๆ แล้วนะ ด้วยพลังของฉันที่มีทั้งหมดในตอนนี้ยังไงล่ะ พลังปีศาจ 70%ก็เรียกได้ว่าตอนนี้ vanica เอาจริงแบบสุดๆแล้วนะครับ ถึงกับใช้พลังปีศาจ 70%กันเลยทีเดียวนะ คือตั้งแต่ที่ดูมาเนี่ย vanica น่าจะเป็นคนแรกเลย ที่เปิดใช้พลังปีศาจมากมายถึง 70%แบบนี้ แต่ถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้ก็แสดงว่า vanica ยังกากกว่า zenon เพราะ zenon มันใช้พลังปีศาจได้ถึง 80%อันนี้เป็นข้อมูลจากที่ตัวกีกี้ของ zenon ได้โม้เอาไว้นะครับ จะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็ต้องมารอดูกันสำหรับเรื่องพลังของ zenon หลังจากที่ vanica ได้เปิดใช้พลังปีศาจอย่างเต็มพิกัดโนเอลก็ได้คิดในใจคนเดียวว่า นี่แหละมันเป็นเวลาที่พวกเรารอคอยและลอยคอมานานแสนนาน และโนเอลก็ได้นึกย้อนไปในตอนที่โลโลปิชิก้ากำลังวางแผนประกอบคำรับสารภาพเพื่อจัดการ vanica อยู่ โดยในตอนนั้นโลโลปิชิก้าได้พูดว่า พวกเราจะทำการล่อให้ vanica ปลดปล่อยพลังปีศาจของเธอทั้งหมดออกมา เท่าที่เธอจะสามารถใช้มันได้ณปัจจุบันนี้ คือพวกเราต้องทำให้ vanica เพิ่มจำนวนการใช้งานเวทมนต์โลหิตของเธอ และนั่นก็เพื่อชี้นำให้ vanica ใช้พลังของเธอให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น และด้วยเหตุนี้ฉันจึงมั่นใจว่า vanica ต้องเริ่มใช้พลังปีศาจอย่างแน่นอน ดังนั้นสิ่งที่พวกเราควรจะทำในตอนนั้นก็คือการประคับประคองการต่อสู้กับ vanica ไปเรื่อยๆ และในช่วงที่ vanica ปลดปล่อยพลังปีศาจของเธอออกมาทั้งหมดแล้ว พวกเราก็จะทำการเปิดการ์ดกับดักที่วางเอาไว้ ซึ่งการ์ดใบนั้นเป็นการ์ดแห่งการชนะการต่อสู้ครั้งนี้ นั่นก็คือเธอยังไงล่ะ Arcane State Mage พอนึกเสร็จอะไรเสร็จโนเอลก็ได้เรียก nero เสียงดังลั่นเลย ทางด้าน nero ที่ได้ยินเพื่อนส่งสัญญาณเรียกก็รีบพูดขึ้นมาในทันที แล้วก็ได้พูดว่าฉันจะผนึกความขี้โม้ถึงพลังปีศาจของเธอที่คุยนักคุยหนาไว้ให้เอง ฉันจะไม่ปล่อยให้ชิ้นส่วนเร็วๆอย่างเธอ มาเอาโลกใบนี้ หรือว่าเอาตัวโลโลปิชิก้าไปได้หรอก จากนั้น nero ก็ได้ทำการใช้ท่า Mana Method Sealing Magic Eternal Prison หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คืออัครารูนวงแหวนเวทเวทมนต์ผนึกผนึกคุกนิรันดร์ซึ่งท่านี้ผมคาดว่ามันน่าจะเป็นท่าที่ nero ใช้ผนึกปีศาจเบอร์2หรือว่าซาเกตไปนั่นแหละครับแต่อันนี้จะเป็นการเอาเวทรูนมาใช้ร่วมด้วย จึงทำให้ท่านี้ที่แต่เดิมผู้ใช้ที่มีพลังเวทน้อย ไม่สามารถใช้ได้กลับมาสามารถใช้ได้ ถือได้ว่าเป็นการประยุกต์ใช้ที่โหดร้ายมากเลยทีเดียวนะ เพราะท่านี้ถ้าอ้างอิงจากตอนซาเกรตแล้วก็จะเห็นได้ชัดเลยว่ายังไงยังไงก็แตกแน่ๆครับถ้าเกิดโดนท่านี้ครอบเข้าไปอารมณ์แบบจับขังลืมไปแล้วไปรับไม่สามารถกลับมาได้ ถ้าเกิดไม่มีใครอุตริไปชุบชีวิตขึ้นมานะ แต่ถ้าว่าผมก็ยังคิดว่าท่านี้มันก็ยังมีจุดอ่อนตรงที่กว่าท่าผนึกนี้จะบีบจนเหลือขนาดที่เล็กมากจนหายไป หรือจะเรียกได้ว่ากว่ากระบวนการของท่านี้จะเสร็จสมบูรณ์ไอตัวที่โดนผนึกอยู่เนี่ยก็สามารถเถียงได้ยังมีปากมีเสียงได้คือมันยังมีเวลาคิดหาทางออกว่าจะทำยังไงดีวะก่อนจะโดนขังลืมอย่างในตอนของซาเกรตมาได้แอบร่ายเวทมนต์ใส่เผ่าเอลหรือว่าพาโทรี่เด็กกระโปกให้ไปจุติในอีก500ปีข้างหน้าได้เพื่อที่จะได้ทำการคืนชีพตัวมันเองขึ้นมาอีกครั้งและในคราวนี้นี่ผมว่าผนึกมีพากันบ้างแหละครับอาจจะแบบยอมให้เมจิคิวล่ายึดร่างและทำลายผนึกเพื่อออกมาสู้แทนก็ได้หรืออาจจะเป็นการเล่นในแง่ที่ว่าถ้าเกิดตัวเองตายโลโลปิชิก้าก็อาจจะตายด้วยเพราะโลโลปิชิก้ามีคำสาปติดตัวอยู่ให้กล่าวโดยสรุปของตอนนี้เลยก็คือใส่กันยับไม่มีใครยอมใครกันเหมือนเดิมเลยทางด้าน vanica นี้ก็แบบจัดหนักจัดเต็มคือทุ่มเทพลังทั้งหมดที่มีในการจัดการโนเอลกับโลโลปิชิก้าให้จงได้ถึงขนาดที่ว่าเพิ่มพลังปีศาจมามากถึง 70% เท่าที่ตนเองจะสามารถใช้ได้แล้วในขณะนี้และก็บอกได้เลยว่าไอ้ร่างปีศาจ 70% นี่ทำให้ vanica หมดความน่ารักไปในทันทีไอ้ตอนแรกที่ผมเห็นนี่คือแบบนี่มันตัวอะไรนี่ส่วนโลโลปิชิก้านี่ถือได้ว่าเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีมากเลยนะแถมแผนการแต่ละอย่างที่วางไว้นี่แน่นๆทั้งนั้นอารมณ์แบบถ้าแผนนี้ทำสำเร็จไปแล้วก็จะไปเข้าทางแผนต่อไปสมแล้วล่ะครับที่ผมตั้งฉายาให้ว่าเป็นนักปราชญ์ของเรื่องนี้คือฉลาดจริงเก่งจริงอะไรจริงเรื่องปิ้งย่างโคตรเถื่อนทางด้านมิโมซ่ากับผู้ใช้เวทลิ้นนี่มิโมซ่าโดนเอาลิ้นรัดตัวมาตั้งแต่เมื่อตอนที่แล้วแล้วนะยังไม่สามารถเอาตัวเองออกมาได้เลยแบบยืนให้เอาลิ้นรัดนานเกินหรือว่ามิโมซ่าอาจจะชอบลิ้นไปแล้วส่วนโนเอลนี่ผมบอกได้เลยว่าถึงจะได้ร่างใหม่มาเป็นร่างนางเงือกมาแล้วก็ยังไม่สามารถต้านทานพลังอมหาศาลของพลังปีศาจได้เลยแบบผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะให้เปลี่ยนร่างมาทำไมนี่เก่งแค่ตอนเดียวมาไวไปไวจริงๆนะครับสำหรับในช่วงนี้อารมณ์เหมือนกับ asta ครับคือไม่รู้จะฝึกมาทำอีหยังจนตอนนี้ยังลุกไม่ขึ้นเลยและคนที่แย่งซีนไปในตอนนี้ก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้อง nero สุดแสนน่ารักฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งกระดิ่งแมวคนนี้นี่เองที่ได้มาทำการผนึกเมดิก้าร่างปีศาจไปได้แบบ easy มวกๆโดยที่มีโนเอลเป็นเหยื่อล่อไอผมระปวดหัวจริงๆเลยนะไอคนที่ได้ร่างใหม่ไม่ให้โชว์สงสัยอาจารย์แกเนี่ยอาจจะแบบวางแผนอะไรไว้หรือเปล่าว่าคนที่ยังไม่ได้โชว์อะไรจริงๆนี้ก็คือมิโมซ่านะครับแบบเอามิโมซ่ามาโชว์ปิดท้ายอะไรอย่างนี้แล้วก็เคลมตำแหน่งนางเอกไปแบบชิวๆก่อนเลยคือมันน่าสงสัยมากเลยจริงๆนะส่วนไอ้คนที่ผมสงสัยสุดๆเลยก็คือกาจานี่แหละครับอาจารย์แกจับดองไว้ยาวเลยนะเหมือนจะมีอะไรแต่ก็ยังไม่มีอะไรก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าก๊อตกาจาของเราเนี่ยจะได้ออกมาตอนไหนจะได้โชว์ฝีมือตอนไหนผมไม่อยากเห็นมันสู้แบบจริงๆจังๆสักครั้งหนึ่งจริงๆนะเห็นแต่ตบไก่มานานแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่แฟนเพจ Facebook ไว้ด้วยนะครับเวลาสงสัยอะไรหรืออยากพูดคุยอะไรเนี่ยมันจะตอบได้ง่ายกว่าในคอมเมนต์เยอะเลยนอกจากนี้เผื่อช่องติดปีกบินไปจะได้สามารถหากันเจอได้ไม่ยากอีกด้วยนะแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ให้กระจายไปทั่วทุกสารทิศด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย